อันนี้ก็ตัวใหญ่เนี่ย
ตัวใหญ่ๆอ้วนๆจะเป็นแมวบ้าน
อันนี้ อ๋อ
มีเจ้าของมีลูกแมวด้านนู้นก็มีนะครับที่เพิ่งเกิด
อย่างนี้ก็มีเจ้าของ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่วัดบางมะกอกนะครับก็เป็นโครงการทำหมันให้กับแมวหมาแมวจรจัดแต่วันนี้เราเน้นแมวจรจัดเป็นหลัก ก็มีแมวมากี่ตัววันนี้90ตัว
ค่ะกำลังไล่จับมาค่ะ
พี่แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะเหมียวนะคะวรัตดาเป็นรุ่นพี่
รุ่นพี่ผมสัจจิลา
สาธิตของ ท่านผู้ว่าครับผม
ผมรุ่น 19พี่ก็รุ่น 17 ครับผม
รุ่น 17 ครับ วันนี้เรา
โอ้ นี่มาเป็นตับเลยครับ
จับแมวมาตั้งแต่เมื่อวานนี้
จับแมว
นะคะมีการดักแมวแล้วก็จับแมวจรจัดมาเพื่อที่จะมาทำหมันในวันนี้
ครับ
นะคะแล้วก็มูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมกับกทมแล้วก็ตำรวจเจ้าหน้าที่เขตร่วมมือกันค่ะ
ครับ
วันนี้ก็น่าจะได้สักประมาณมากกว่า50ตัวแน่นอน
ถึง90ไหมฮะ
อาจจะถึง
อันนี้คือโต๊ะทำหมันใช่ไหมเนี่ย
ได้ 90ตัวค่ะ
นี่ท่านผอ.เขตกรุณามาเยี่ยมด้วยท่านผอ.เขตรับกรุณาทักทายผู้ชมหน่อยครับที่ผมมาก็ไม่ได้บอกล่วงหน้านะผมก็ ทราบว่าเขามีการร่วมมือกันเลยมาดูท่านสสอธิบายหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสสนิติพลผิวเหมาะครับจากพรรคก้าวไกลนะครับก็วันนี้มา
แนะนำตัวหน่อย จังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
จากเชียงใหม่เมื่อเช้าเลยครับ
แต่คนสสเชียงใหม่เปล่า
ไม่ใช่ครับบัญชีรายชื่อครับ
เอาบัญชีรายชื่อ
ครับผมเนี่ยแต่ว่าช่วยกับเนี่ยครับคุณเล็กแสงเดือน
นี่ค่ะประธานมูลนิธิ
อ๋อ
ประธานมูลนิธิครับ
ท่านประธานสวัสดีครับพี่เล็กนะครับ
คุณเล็กแสงเดือนชัยเลิศค่ะ
อ๋อขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณกับขอบคุณท่านมากๆเลยค่ะที่มาค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยตอนหาเสียงเนี่ยปัญหาเรื่องหมาแมวจรจัดเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ของชุมชนเลย
ครับ
คือถ้าเกิดเราไม่ลงไปในชุมชนเราไม่จะไม่รู้ว่าเป็นปัญหาโดยเฉพาะแมวเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่
ใช่
แมวมันโอ้โห
มันแทรกอยู่ทุกที่เลยค่ะ
แล้วคนก็ใจบุญนะ
ใช่ครับ แล้วก็ต้องขอบคุณท่านผู้ว่านะครับว่าตอนงบประมาณที่ในห้องงบประมาณนะครับที่ผมอยู่ในกรรมาธิการเนี่ยก็ได้คุยกับผู้ว่าเรื่องปัญหาหมาแมวจรจัดนะครับและโชคดีเนี่ยได้ความช่วยเหลือจากมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อม
ใช่ใช่ โอเคครับ ดีครับ
เรามาตะลุยทำหมันหมาแมว
ครับ
นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยไปเขตบางขุนเทียนของสสกายณัฐชา
ได้ครับเราต่อกายทักทายหน่อย
นะครับไปตะลุยกันต่อ
ทั้งแมวอาทิตย์หน้าครับวันจันทร์ครับทั้งหมาทั้งแมวนะครับ
ลิงด้วยลิงด้วยลิงด้วย
โอเค
แล้วก็เดี๋ยวพี่เล็กบอกว่าจะแถมลิงด้วยนะครับพี่
ลิงด้วย
โอเค
ช้างช่วยลิงด้วยครับ
อ้าว มีลิงจรจัดด้วยเหรอ
มีลิงบางขุนเทียนครับ
ลิงแสมใช่ไหม
ท่านผู้ว่าต้องพาท่านผู้ว่าไปดูนะครับ
แต่มันกัดระวังนะ
ไม่กัดครับไม่กัดนี่พี่เล็กไปบ่อยพี่เล็ก
เหรอ
แล้วไปดินแดงด้วยค่ะท่านจะไปดินแดงด้วยค่ะ
ไปบ่อย
พี่เล็กมีแมวกี่ตัวเนี่ยเลี้ยงไว้เนี่ย
2,000 กว่าแล้วเกือบตอนนี้เมื่อวานไปช่วยอีกค่ะ
2,004
คือการแก้ปัญหาแมวหมาแมวจัดเนี่ยไม่ง่าย มันต้องทำให้ครบวงจรนะแต่ว่าหลักๆก็คือต้องเริ่มจากการทำหมัน
ใช่ครับ
แล้วก็จัดระเบียบให้ดีแล้วอาจจะต้องมีที่พักที่มีคุณภาพให้เขาปัจจุบันกทมมีอยู่ที่แถวประเวศซึ่งสภาพก็ไม่ดีแล้วก็ส่งไปที่อุทัยธานี
ประเวศ ครับ
หลักคือว่าผมว่าต้องมีที่เลี้ยงให้ดีแล้วก็ให้คนมารับไปเลี้ยงต่อได้เพราะถ้าเกิดผมว่ามีแมวหลายตัวที่อาจจะดูน่ารักนะ
ใช่ ครับ
แล้วคนอยากไปเลี้ยงต่อนี่คือ
ท่านผู้ว่าค่ะ
พวกเรานะครับ
ตัวตั้งตัวตีมาด้วย
ใครครับ
นี่อยู่เบื้องหลังค่ะอยู่เบื้องหลัง
คนนี้คือคนแรกที่ริเริ่มท่านผู้กำกับค่ะ
อ๋อ อ๋อ ท่านผู้กำกับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมพันตำรวจเอกสุกฤตมหาสวัสดิ์ครับผู้กำกับสน.ราชบุรณะครับ
แล้วเราเริ่มโครงการยังไงครับ
ก็สืบเนื่องมาจากโครงการของตล.ครับ
ครับ
ที่เขาให้เข้าชุมชน แล้วก็มีประชาชนเนี่ยให้ข้อมูลมาว่าเนี่ยเป็นปัญหา
เรื่องแมวจรจัด
เรื่องสุนัขเรื่องแมวที่ว่า นอกจากจะ ไล่กัดคนแล้วเนี่ยบางทีก็มีสิ่งปฏิกูลนะครับ
ครับ
อันตรายกับสุขภาพนะครับก็เลยประสานงานกับทางเขตนะครับ
โอเค
ครับ
แล้วนี่ตำรวจไปช่วยจับไหมเนี่ย
ก็
ตำรวจจับแมวเป็นไหมเนี่ย
ตำรวจ จับไม่เป็นครับไม่ได้เรียนมาครับ
อ้าว จริงดิ
ครับ
แล้วใครไปจับไว้เนี่ยพี่ข้างหลังก็จับไหมเหรอ
แต่ลองมา
ถ้าลองมา
ท่าน
ตำรวจจับแมว
อันนี้
หมวดมาตลอดเลยคนนี้นี่ช่วยตลอดเลยค่ะ
อ๋อ
พี่รวย
ครับ
ที่สำรวยคนสำรวย
ดีฮะ คือผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องช่วยหลายฝ่ายนะ
ใช่
แล้วผมว่ากทมเองก็ไม่ได้มีกำลังมากพอ อย่างวันนี้เราระดมคนมาช่วยทำเดี๋ยวเราไปดูแมวก่อนนะว่ามีอะไรบ้าง
ตรงนู้น
อันนี้มาเป็นตับเลยนะจะเห็นได้ว่าเนี่ย ส่วนใหญ่ก็มาจากวัดเนาะ
มาจากวัดเดี๋ยวพี่ยกให้ดู
อันนี้จะเป็น
ว่าไงลูก
เป็นรายละเอียดค่ะ
อันนี้คือแมวจรจัดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยจริงๆแล้วถ้าอยากเลี้ยงแมวนะผมว่ามาเอาแมวจรจัดไปเลี้ยงอ่ะดีที่สุด
ใช่ค่ะท่านค่ะ
ถูกป่ะช่วยบรรเทาภาระเขา
พาไปดูเบบีหน่อยสิ
ทุกอย่างมาจาก
มีลูกอีกเยอะเลยค่ะ
นี่มาจากวัดหมดเลย จากวัดบางมะกอกนะเนี่ย
อันนี้จากวัดกับโรงเรียนค่ะ
วัดกับโรงเรียนเนาะ
อันนี้ขาใหญ่
ตรงนี้น่ารักเลยตรงเนี้ย
อันนี้ขาใหญ่ประจำที่นี่นักเลงค่ะ
โอ้นี่นักเลงดูจากริ้วรอยเฮ้ยเหมียว
นักเลง ค่ะดูจากเรียบร้อย
อ้าวไปไหนล่ะมานี้ดิอ้าว อันนี้ก็นักเลงมั้งเนี่ย
ใช่ค่ะ
นี่
นี่ไงลูก
เบบีเบบีเบบี
โอ้
อันนี้เอาขึ้นเชียงใหม่หมดเลยค่ะท่าน
แต่นี่ทำหมันไม่ได้มั้ง
ไม่ทำไม่ได้เอาขึ้นเชียงใหม่ครับพวก
แต่คุณเล็กจะเอาขึ้นเชียงใหม่ค่ะ แต่พี่คิดว่าอย่างนี้
นี่โอ้โหนี่เจ้าพ่อ
เจ้าพ่อ
ดูหน้าดูหน้า
ดูผ่านศึกมานะเนี่ยผ่านศึก
เหรอ แล้วทีนี้ยังไม่ทำหมันเหรอตรงนี้
ยัง
ถ้าทำหมันแล้วมันจะดุน้อยลงไหม
ดุน้อยลง
นะฮะ
อันนี้ต้องขึ้นเชียงใหม่เพราะว่า ยังเล็กเกินไปยังเล็กเกินไปแต่ถ้า
ยังเล็กนะ อันนี้คือแมวจรจัดหมดเลย
ค่ะ
อันนี้จะบอบช้ำหน่อย
อันนี้บอบช้ำหน่อย
ตาเตอเราจะมีปัญหา
ตาจะมีขี้ตามีหนอง
แล้วเรามีสัตว์แพทย์ช่วยดูไหม
มีค่ะวันนี้
อ้วนนะทำไมเด้นจัง
แมวป่าไง
แมวป่าเหรอ
ใช่เขาจะเป็นแมวป่า
เดี๋ยวกทมอยู่ไหนจ๊ะ อธิบายหน่อยพวกเรา คุณหมอมายังครับ
อาจารย์คะอันนี้เป็นแมวจากประชาชนที่เขาต้องการทำหมันนะคะเขาก็เลยมาหนูก็เขียนชื่อไปด้วย
อันนี้ก็คือ มีบางส่วนที่ประชาชนอยากทำหมันด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือน้องจะกลัวคนกลัวแมว
อ๋อ กระโดดใหญ่แล้วเจ้าของอยู่ไหนนี่
ด้วยกัน เจ้าของอยู่นี่ค่ะ
อ๋อสวัสดีครับพี่ <laughs> มีกี่ตัวครับแมว
สองตัว
อธิบายหน่อยพวกเราใครอยู่นี่อยู่ที่ไหน
อยู่สิ่งแวดล้อมค่ะ
สำนักอะไรไอ้ฝ่ายสิ่งแวดล้อม
ฝ่ายสิ่งแวดล้อม
ของเขตราชบูรณะ
ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้ใครมาทำหมันให้ครับ
เป็นสำนักสัตวแพทย์สาธารณสุขสำนักอนามัยค่ะ แล้วก็มีคุณหมอจากทางมูลนิธิช้างและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงใหม่
ร่วมกัน
ใช่ค่ะ
มีหมอคุณหมอทั้งหมดกี่คน
คุณหมอ
7 คนของเรากี่คนของกทมกี่คน
น่าจะ
4 คนเอาไม่เป็นไรเพียงแล้วเราก็มีหมอจำกัดนะ
ใช่ค่ะ
ผมว่าการแก้ปัญหาต้องมีแนวร่วมกับภาคเอกชนแหละ เพราะว่าถ้าปกติเราไปทำหมันที่ไหนถ้าเกิดคนต้องการทำหมันเนี่ย
ค่ะ
ที่สำนักอนามัยศูนย์อนามัยได้ไหม
ส่วน
ศูนย์อนามัยจะมีฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าค่ะ
ฉีดวัคซีน
แต่ทำหมันมีไหมฮะ
ทำหมันยังไม่มีเจ้าหน้าที่ที่เป็นสัตวแพทย์ใช่ค่ะ
โอเคเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะ
เรื่องสำคัญ
ต้องหาที่ทำหมัน
จะทำยังไงให้ประชาชนนะกทม เอกชนอย่างพวกเราเนี่ยร่วมมือกันแล้วก็อาจจะใช้เวลาสักปี
ครับ
แล้วก็มันก็จะสำเร็จค่ะ
อันนี้ก็เป็นนโยบายอยู่นะแต่ว่าค่อยๆต้องค่อยๆร่วมเรามีการประชุมเครือข่ายไปแล้ว
ครับผมครับผม
แล้วผมว่าเครือข่ายต้องเข้มแข็งแล้วผมว่าตั้งแต่เริ่มเลยฮะตั้งแต่เริ่มต้นนะจุดที่ร้านขายแมวอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเริ่มจากนั้นเลยนะว่า
ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าขายตอนน่ารักเสร็จแล้วพอเลี้ยงไปแป๊บนึงก็เอาไปปล่อย
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ก็จะมาอยู่ตามวัดอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ ใช่ใช่ครับโอ้นี่น้องแมวมาเยอะเลยของพี่เป็นไงบ้างครับเลี้ยงกี่ตัว2 ตัวเหรอ เหนื่อยเนี่ยดูร่างเหนื่อยเนี่ย กี่ตัวเนาะ ตัวกี่ตัวทำหมันหมดยัง โอเคครับ ได้ต้องลุย ครับโอ้อันนี้ดีนะ อันนี้เอาแมวมาทำหมันแล้วครับ ตัวนี้เหรอกี่ขวบแล้ว โอเคครับดีครับช่วยกันนะ
พี่ว่าแจกคูปองอย่างที่ท่านผู้ว่าพูดก็ดีนะ
ก็ไม่ voucher นะ
เป็น voucher
ครับให้ทำ
จะได้ไม่หนาแน่นเกินเนาะ
ครับ ครับ
เนี่ยค่ะ
โอ้โหมาเป็นตับเลยนะวันนี้อ่ะเป็นหน้าที่
มาเยอะน่าจะได้ถึง90ตัวครับ
ทำหมัน
อ๋อคุณยายเอาแมวมาทำหมันแล้วคุณยายเลี้ยงแมวเองเลยเหรอ
ค่ะ
กี่ตัวจ๊ะเนี่ย
เก้าตัวตอนนี้เอามาสี่ตัวแล้ว
9 ตัวเลย
อันนี้ห้าตัว
ทำไมไปเลี้ยงเยอะอย่างเงี้ย
อันนี้ห้าตัว
แล้วเลี้ยงไหวอยู่เนี่ย
แบบเขามาอยู่ด้วยอ่ะ
อ๋อเขามาอยู่ด้วยว่าเราเป็นคนใจบุญเนาะ มีใครอีก โอเค ท่านสสแนะนำยังไงดีเนี่ย
ครับ
ท่านสสแนะนำไงดีเรื่องปัญหาแมว
โอ้คือเรื่องหมาแมวจรจัดนะครับท่านผู้ว่าเรียนตามตรงว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ชิดกับคนมากที่สุด
ใช่ใช่
นะครับปัญหาคือ เราต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่
โอเค
ที่ผมถามแบบนี้เพราะว่าอะไรเพราะเราไม่มีข้อมูลนะครับ
ครับครับ
เราไม่มีข้อมูลที่แน่นอน คือถ้าเรามีข้อมูลที่แน่นอน เราสามารถวิเคราะห์ได้ว่า
จำนวนมีไหมข้อมูลจำนวนแมวก็ไม่มีนะ
ไม่มีไม่ชัดเจน
100,000 ตัว
ไม่ชัดเจน
หมาก็ไม่มีแมวก็
โอเค
ใช่
ไม่มีเนาะ
ไม่เป็นไรค่อยๆเก็บไป
ใช่ครับ ต้องบอกเลยว่าไม่ชัดเจน
ไม่เป็นไร
ครับ
คือถ้าเรามีข้อมูลชัดเจนเราจัดการได้
ทีแล้วมันก็มีแหล่งนะเช่นวัด
วัดตามใต้ทางด่วนก็มีโรงเรียน
โรงเรียน ชุมชน
ได้ครับ
ชุมชนเนี่ยเยอะค่ะ
แต่มันต้องอยู่กับที่ที่มีคนให้อาหาร
ใช่
ครับ
ถูกไหม
ครับผมใช่ใช่ใช่
ครับ ครับ
ชุมชนก็เยอะแต่ว่าชุมชนเนี่ยแมวก็เยอะ
ใช่
เพราะแมวมาแล้วมันแล้วคนเราขี้สงสาร
ใช่ใช่ครับผู้ว่า
โอเค แต่อันนี้ไม่ใช่จรจัดมั้งเนี่ยอันนี้ชาวบ้านเอามามั้ง
มาอันนี้ชาวบ้านเอามาค่ะ
ตัวนี้ก็สวยดีนะ
สวยนะ
ตัวนี้สวย ตัวนี้มีปลอกคอน่ะมีเจ้าของมาเมื่อกี้
มีเจ้าของมารู้สึกเขาจะเอามา2ตัว
น่ารักดีนะตัวนี้
นี่ไงตัวนั้นก็มีความ
เขาบอกมันสุกมันมีตัวสวยอยู่2 ตัวนี่ แล้วต้องฉีดวัคซีนด้วยไหมเนี่ย
ต้องฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้านะ
ตัวนี้ก็ดูนิ่งดีนะ เงี้ยว
เนี่ย อ๋อ
ขอฉีดตามหลังเหรอฮะ
อ๋อวันนี้พาจะวีค
โหนี่แบบครอบครัวเดียวเหรอเนี่ย
ไม่กัดกันค่ะสี่คนนี้
น่ารักดีนะ
โถลูกโถโถโถเราเป็นมนุษย์หมาเนาะแต่เราก็มาช่วยแมว
เอามนุษย์หมาเหรอ พี่เป็นมนุษย์หมา
แพ้แมวนี่กินยามาสอง
ไอ้นี่เขาบอกอย่างนี้มันลายอย่างนี้โชคมันทำให้นะเป็นแมวมงคลเหรอ
แมวเนี่ยปัญหาประชากรแมวเนี่ยมันเยอะเพราะว่า
มันข้อเร็ว
แมวเขาออกลูกบ่อยอะค่ะ
เออใช่ อ่ะค่อยๆแก้ไป แต่เราก็เริ่มนะเริ่ม
เริ่ม
ต้องหาแนวร่วมสำคัญคือหาแนวร่วม
ใช่ครับ
พี่เล็กขอบคุณมากนะครับที่ช่วยทำนะ
อ๋อ ขอบคุณท่านค่ะกับคุณฝาก
โอเค
นี่
เรื่องปัญหาหมาแมวด้วยนะคะท่าน
พี่ช้างช่วยน้องหมาพี่
ครับ
ค่ะเพราะว่า
ช้างช่วยน้องหมา
อ๋อแล้วช้างสถานการณ์ดีขึ้นไหมตอนนี้
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ
เราไม่ค่อยเห็นช้างเดินในเมืองกันนะ
ช้างไม่ได้เดินเพราะว่าตอนนี้ช้างอดอยากกันเยอะ
ใช่เพราะว่านักท่องเที่ยวไม่มาด้วย
ไม่มีรายได้ค่ะท่าน
ของพี่เลี้ยงไปกี่ตัวช้าง
120 ตัว
โอเค ครับท่านสสกาย
ครับผม
อาทิตย์หน้าที่ไหนนะบางขุนเทียน
วัดสแกงามครับผมจำนวน 100 ตัวเน้นสุนัขและก็แมวจรจัด
โอเค โอเค
เพื่อยุติการแพร่กระจายแล้วก็ดูแลคุณภาพชีวิตเท่าที่มีอยู่นะครับเพื่อยุติการเกิดใหม่นะครับแล้วก็ลิงขอเป็นกรณีพิเศษกับพี่เล็กนะครับประธานมูลนิธิ
โอเคครับ โอเค
อนุรักษ์ช้างนะครับและสิ่งแวดล้อมนะครับก็พี่เล็กบอกว่าเดี๋ยวจะไปช่วยดูลิงที่บางขุนเทียนนะครับเหลืออยู่ราวๆตอนนี้ก็น่าจะ100
อ๋อ ครับ โอเคครับ
กว่าตัวแล้วครับพี่เล็กก็มีได้แบ่งบางส่วนไปที่เชียงใหม่แล้วส่วนหนึ่งใช่ครับ
โอเค ถนน บางขุนเทียนนะที่เลียบชายทะเลนะ
ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวเชิญท่านผู้ว่าใช่เทียนทะเลครับเลียบทางด่วนอยู่ตรงเลียบทางด่วนเลยครับเพราะว่า
โอเคครับเทียนทะเล ที่มันมีเลี้ยวซ้ายไปแล้วมีเลี้ยวทางด่วน เห็นคนชอบ
ตรงนั้นมันยังไม่มีที่แล้วมันเป็นลงสะพานพอดีเกิดอุบัติเหตุ
แล้วมันเก่งนะบางทีมันขึ้นรถกระบะนะไปหยิบของหลังรถกระบะเขา
ใช่แล้ว
ฉลาดฉลาดอยู่
ก็ขนกลับเลย
ฉลาดป่ะ
ฉลาดอยู่
ดีครับ โอเคนะ ก็เรียบร้อยดีครับทุกคนเดี๋ยวไปดูเขาบอกมีอาหารมาเลี้ยงด้วย
น้ำยาค่ะท่าน
ใครเอามาเลี้ยงเนี่ยขนมจีนน้ำยานี่ พวกเราสบายดีไหมพี่กวาด นี่ลาดเอาถ่ายเลยจ้ะ ลาดบูนะนะสวัสดีจ้าทุกคนมาช่วยกันดูแล เอาถ่ายเลยจ้าขอบคุณนะ โอเค
หนูเลี้ยงแมวจรที่วัดราชบูรณะ
ดีครับดีครับโอ้คนไหนทำเนี่ย นี่เลี้ยงแมวหรือเลี้ยงคนเนี่ย แนะนำตัวเองหน่อย เจ๊เล็กอยู่ที่ไหนจ๊ะ
อยู่
โอเคโอ้โหนี่ไหนตักให้ดูหน่อยดิ
บ้านอยู่หน้าสอนอ
หอมฉุยเลยนะเนี่ย
แกงไก่ใส่มะเขือ
แกงไก่นะครับแล้วก็ขนมจีนนะ
ประธานชุมชนหมู่7ราชบูรณะค่ะ
อ๋อมาช่วยกันนะ
ประธานชุมชนสถาพร
แล้วในชุมชนมีแมวเยอะไหมครับแมวจรจัดโอเค ได้ครับโอ้นี่วันนี้มากี่จานเนี่ย กี่กิโลขนมจีนเนี่ย
วันนี้ประธานชุมชนบูรณะสุดเขตมา3ชุมชน
200 จาน แมว90ตัวแต่ขนมจีน200จานนั่นเนี่ย รู้สึกคนเยอะกว่าแมวดีครับน่าทานมาขอบคุณมากนะทุกคนนะช่วยกันนะขอบคุณนะครับโอ้น่าทานครับ เดี๋ยวดูอีกทีนึง
แกงไก่เหรอพี่ติ๋ว
โอเค
แกงไก่ใหม่
ครับคุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณหมออธิบายหน่อยสถานการณ์เป็นไง
ตอนนี้ หมาแมวถูกทิ้งค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ
นี่คุณหมอมาจากเชียงใหม่เลย
ใช่แล้วครับ อันนี้คือ
ของมูลที่
ทำงานของมูลนิธิ และทีนี้เนี่ยน้องหมาน้องแมวมีคนเอามาทิ้งที่มูลนิธิเยอะมาก
ครับ
ของกรุงเทพเหมือนกันเชียงใหม่ก็เหมือนกัน มันทำให้เกิดปัญหาในชุมชนเนาะในส่วนของโรคติดเชื้ออะไรต่างๆนานา
ครับ
มันควรมีการควบคุมหรือว่าอะไรพวกนี้ให้มาก
ครับได้ครับ อันนี้อยู่ในนโยบายแล้วครับแล้วคุณหมอกลับเมื่อไหร่
ครับ น่าจะเย็นนี้ครับ
ทำหนึ่งเคสเนี่ยกี่นาที
ประมาณจริงๆตัวหนึ่งประมาณชั่วโมงหนึ่งประมาณ 2-3 ตัว
ต้องวางยาสลบไหม
ต้องวางยาสลบ
แล้วก็ต้องเย็บ
แล้วก็ต้องเย็บ
อายุเท่าไหร่ถึงทำหมันได้
ถ้าเป็นเพศผู้เริ่มที่ประมาณ 3-4 เดือนไข่ลงได้แต่เพศเมียก็คือ 6-7 เดือนเริ่มได้ครับทั้งหมาทั้งแมว
อีกทีนึงอธิบายหน่อยว่าจะเอามาทำหมันเนี่ยต้องมีเตรียมตัวอะไรบ้าง
โดยมากเนี่ยต้องงดข้าวงดน้ำอย่างน้อย 8-12 ชั่วโมงนะครับเริ่มต้นก่อนหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็คือเช็คค่าเลือดแต่โดยทั่วไปเนี่ยเราสามารถเอามา
ครับ
general screen ได้ว่าน้องสุขภาพดีแข็งแรงร่าเริงจากนั้นก็คืองดข้าวงดน้ำวางยาสลบและทำหมันได้เลยหลังจากนั้นก็คือสิ่งสำคัญนอกจากทำหมันแล้วเราต้องดูแลแผลหลังจากนั้นด้วยก็คือมีการให้ยาต่อเนื่อง
ต่อเนื่องกี่อาทิตย์ละ
โดยมากประมาณ7 วันครับ
คือหมอให้ยาแบบยาฉีดเข้าปากนี่เหรอยาแก้อักเสบ
2 อย่างใช่ครับมียาแก้อักเสบลดปวดแล้วก็ลดการติดเชื้อครับ
ได้ครับ
ประมาณสัปดาห์หนึ่ง
คือเราจะไม่ทำหมันแล้วปล่อยออกไปเลยเพราะว่าสุขภาพเขาจะแย่นะคะ
โอเค แต่ถ้าเกิดเป็นแมวจรจัดคือแล้วทำไงเพราะเราไปส่งคืนวัดอย่างเงี้ย
เราก็ต้องอาศัยที่วัด
เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้นิดนึงก่อนอย่างน้อย 7-8 ชั่วโมงเพื่อ make sure ว่าแผลไม่แตก
โอเคครับ
แล้วก็ไม่มีปัญหาค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากเลยคุณหมอแล้วแมวจรจัดที่เชียงใหม่เยอะไหม
เยอะมากครับเยอะมาก
อยู่ตามตลาดนี่เหรอ
อยู่ตามตลาด
แล้วใส่กระสอบมาทิ้งไว้หน้ามูลนิธิเต็ม
อ้าวเหรอ
หรือไม่ก็บางทีเอาใส่หลังรถแล้วก็มาทิ้ง
งั้นผมว่าต้องคิดตั้งแต่เริ่มเลี้ยงเลยเนาะ
ใช่
ต้องคิดตั้งแต่เริ่มเลี้ยงเลยว่าเราพร้อมไหม
เราพร้อมไหม
เรายืนยาวๆได้ไหม
ต้องดูแลเขาจนตลอดชีวิต
ครับโอเคครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับทุกคน อ้าวนี่เป็นแค่ก้าวแรกนะต้องขอบคุณทางท่านสส ทางท่านมูลนิธิช้างนะท่านสสทุกท่านนะอันนี้มาจากก้าวไกลท่านตำรวจที่ช่วยไม่ได้จับคนอย่างเดียวจับแมวด้วยนะ กรุณาจับแมวมาให้นะขอบคุณทุกคนนะครับสสกาเดี๋ยวผมไปนะพอดีผมมีธุระมีประชุมต่อเช้าวันจันทร์นะขอบคุณทุกคนนะ
ถ้าสะดวกยังไงเชิญบางขุนเทียน
คุณเทียนนะจะไปดูหน่อยจับลิง
เชิญบางขุนเทียนนะครับ
ไม่วุ่นวายเหรอจับลิงเนี่ย
โอ้วุ่นวายมากพี่เล็กไปจับมา
ต้องระวังนะ
นำหน่อยดิคะคนงานจะได้ทานด้วย
กินเลยกินเลยผมไม่ไหวผมกินมาแล้วครับขนมจีนเห็นเขาบอกหิวขนมจีน
นำเลยค่ะ
ไม่ไหวไม่ไหวเอาเลยกินแล้วกินแล้วขอบคุณมากเอารับไว้ก่อนเดี๋ยวมอบต่อขอบคุณนะครับโอ้ รับแทนพวกเรานะ โอ้ยหอมฉุยเลยขอบคุณนะครับ ฝากต่อ
คนรับให้ค่ะ
ฝากต่อฝากต่อ
คนนี้
ขอบคุณนะพี่เล็กขอบคุณนะ
ท่านขาคนนี้คือคนแรกที่โทรหา
อ๋อคนแรกที่
โทรหาทาง
อ๋อโอเคครับอยู่ในเขตนี้แหละครับ
รองผู้กำกับป้องกันปราบปรามสน.ราชบูรณะครับ
อ๋อเพราะลงชุมชนบ่อยใช่ไหม
เข้าชุมชนแล้วทราบปัญหาก็เลย
นี่แหละ
แจ้งมาขออนุญาตประสานทาง
ดีครับเนี่ยทั้งตำรวจทั้งท่านสต ทั้งมูลนิธิทั้งกทมนะช่วยกันนะครับผมว่าก็ดีฮะทำให้มันแก้ปัญหาได้ งี้ที่บอกว่า design thinking อ่ะต้องเริ่มจากเข้าใจปัญหาก่อน
จริง
นะอยู่ในห้องไม่มีทางรู้ปัญหาหรอกต้องลงมาคลุกกับชุมชนรู้เลยว่าเขาต้องการอะไรชุมชนก็ไม่ต้องการอะไรหรูหรามากเขาขอแค่ทำหมันหมาแมว
ใช่ครับ
ถูกไหมไม่ได้ต้องการโครงการหมื่นล้านแสนล้านอ่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็ทำจริงผมก็ไม่ได้ใช้เงินเยอะนะ
ไม่ได้ใช้เงินเยอะ
กัดฟันพรวดเดียว ใช่ไหมผมว่าทำ
ใช้อาสาหมดเลยค่ะทุกคนพอรู้ผู้ว่ามาทำงานทุกคนพร้อมที่จะลงมาช่วยค่ะ
ได้ครับวันนี้ได้ยินข่าวต้องรีบมาเลย ให้กำลังใจทุกคนนะ
ครับผมขอบคุณมากขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวคุยกันในระยะยาวขอบคุณนะครับขอบคุณครับท่านนี่ผู้กำกับ ไม่ใช่
ตำรวจ
ตำรวจเอาผู้กำกับอยู่นี่
อ๋อครับ
โอ้ท่านผู้กำกับขอบคุณนะครับขอบคุณมากขอบคุณนะท่านผอ.เขตนะฝากด้วยนะเห็นมีชาวบ้านร้องเรียนเรื่องทางเดินทางเท้าที่ตลาดบางมะกอก ส่งมาแต่ผมไปไม่ได้ไม่ทันก็ฝากไปดูหน่อยแล้วก็มีไฟตรงเขื่อนอะไรสักอันเนี่ย
เขื่อนเนี่ยค่ะ
นี่เอาบอกท่านเลย
หลังบิ๊กซีค่ะไฟมันไม่มีด้วยแล้วมันมืดกลางคืนแล้วมันโชยจู่มีคนมาโชยจู่ไม่มีใครดูเลยพวกมันเรียกหนูก็หนูก็วิ่งออกไปมืดมากแต่ไม่ใช่ไม่งั้นก็ประมาณนี่ถามพี่คนนี้ได้นี่
โอเค โอเค ได้คุยกันเลยแล้วเดี๋ยวช่วยแจ้งหน่อยนะ
หนูขอถ่ายรูปคู่หนึ่ง
ถ้าโอเคจะลืมเรื่องสถานบันเทิงด้วย นะว่าเรียบร้อยดีเปล่า
มันมืดอ่ะ
มันมืดไป โอเค ไปแล้วเดี๋ยวเวลาพวก
ขอ อนุญาตให้คุณเล็กถ่ายรูปกับท่าน
เดี๋ยวผมขอไปปิดไลฟ์ไปหนึ่งนะเดี๋ยวมา
ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์
อยู่ไหนของเรากทมอยู่ไหนเนี่ย นี่คุณหมออยู่ที่ไหนนี่ อ๋อจากเชียงใหม่นะโอ้ชาวเชียงใหม่มาเยอะ ของเราหมอเรามายัง โอเคนั้นเดี๋ยวลาอะไรที่ฝ่าย สิ่งแวดล้อมของเขตราชบูรณะนะเนี่ยมันหลายหน่วยงานต้องร่วมกันนะ โอเคครับมาพวกน้องแมวลาน้องแมวลาเจ้าถิ่นก่อนเว้ย ไอ้นี่มันดูหน้ามันแสบจริงนะเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยดูหน้าดิโหมันนักเลงมากเลยเนี่ย แต่ก็รู้อยู่เนี่ย อันนี้แมวน้อย
จะเป็นที่เขาเป่ายาสลบค่ะ
เอาที่เป่ายาสลบมาเหรอ
เพราะว่าเป็นแมวเปี่ยวแมวจรที่เขามีนิสัยค่อนข้างที่จะไม่
รักอิสระ
ใช่ค่ะก็เลย
โอ้โหหน้าตาไม่ธรรมดาเนี่ย โอเคครับไปละ ลาทุกคนนะสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับ